ยินดีต้อนรับสู่เกม Monster Capsule นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ชื่อเกมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เอ็ม ซี M คือ Monster C คือ Capsule Monster Capsule จี บี นะ เป็นยูกิภาคโบราณโบราณ <laughs> สมัยที่ตัวตัวเกมนี่ยังอยู่แถวๆภาคหนึ่งภาคสองอะไรอย่างเงี้ย ยังอาจจะยังไม่ได้ไปเกาะเปกาซัสนะครับ ก็เกมนี้ก็เป็นเกมโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัยเกมบอยคัลเลอร์ที่เขาเอามาขายใหม่นะ เป็น Yu-Gi-Oh! Collection Early Day Early Day Collection นะครับ มา เกมนี้จะเน้นการฟาร์มค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าเป็นเกมแนวเก่า เป็นเกมเกมแบบเกมโบราณน่ะ เออ มัน มันจะเก่าๆหน่อยใช่ไหม มันก็เลยจำเป็นจะต้องมีการฟาร์มที่ค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ เนื่องจากว่ามันมีการฟาร์มที่เยอะมากเนี่ย เราก็จะ เอ่อ ต้อง ต้องฟาร์มกับมันนิดนึงนะ กว่าที่จะไปในด่านต่อไป map ต่อไปนะครับสำหรับธีมเกมนี้นะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันจะเป็นแนวแบบ เดินเกมกระดานนะ เดินหมากนะ ทอย ทอยไม่ดีเนี่ยตีตัวเองนะเนี่ยนะ ฝ่ายศัตรูก็ตีตัวเองไป เราก็ได้จังหวะนะครับ แล้วก็จับมาตีนะครับ คือ monster พวกนี้นะ เอาชนะแล้วนะครับ monster พวกนี้มันจะได้เลเวลด้วยหลังจากที่เราชนะ แต่ว่าเลเวลมันให้มาน้อยมาก เพราะว่ามันหาร มันหารเอา เอาค่าเฉลี่ยเลเวลอะถ้าเราเลเวลสูงเกินอะมันจะให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างน้อย แต่อย่างน้อยมันให้หนึ่ง Starship ต่อการต่อสู้หนึ่งครั้งนะครับ Starship เอามาทำอะไรนะ Starship ก็จะเอามาหยอดนะ หยอดตู้กาชาปองแบบนี้ เห็นไหมอุ้ยนี่เราก็จะได้อะไรเนี่ย Wing เจ็ด ดี Hashtag หนึ่ง เดี๋ยวก่อน มันคืออะไร มันคืออะไร พี่เข้มไม่เคยเห็นมาก่อน Wing เจ็ด ดี ไหนอะ Wing เจ็ด ดี อะโอ้ยนี่มัน monster ตัวสุดท้ายเลยนี่ โอ้ มังกรปีก มังกรปีก มี skill Fireball เฮ้ย อันนี้เหมือน status จะค่อนข้างดีนะ เอช พี อะไรเนี่ย สี่สิบ สี่สิบ ใช่ไหม อันนี้ยัง สามสิบหก อยู่เลยอะ อันนี้น่าเอาเข้า ดูระยะยิงดิ ระยะยิงเนี่ยพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็แตกออกเป็นซ้ายขวา แล้วก็ตีข้างหลังได้ด้วย ระวังอย่างเดียวคืออย่าให้ศัตรูเข้าข้างๆ เอ้ย มัน มันน่าเลี้ยง ตัวนี้มันน่าเลี้ยง เนี่ย speed ก็สิบห้า เออ ดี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  พี่เข้มสามารถไป ไปหมุนตู้ได้อีกไหม เออ นี่หมุนได้อีก Head Sucker Level หก มัน มันมีบรรจุ monster ได้กี่ช่องเนี่ย พี่เข้มอยากรู้ ตอนนี้เรามีทั้งหมดสามช่องแล้ว เอาให้มันเต็มทุกช่องไปเลยไหม เพราะว่าเกมนี้จะบอกเลยนะ ถ้า monster เราตายอ่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ มันหายไปเลย มันหายไปเลย ถ้า monster ของเราตาย monster ของเราจะหายไป ไม่ได้เลวงเลเวลอะไรแล้ว คือมันหายไปเลยนะครับ ต้องไปซื้อใหม่นะ ต้องเอา Star Chip มาซื้อใหม่แบบนี้ ดังนั้นไอ้พวกเลเวลนงเลเวลหนึ่งอะไรเนี่ยพี่เข้มว่ามันมันคงไม่ได้เหมาะกับอยู่ตีเราทีมเราแล้วนะพี่เข้มว่า เพราะงั้น เออเราทิ้งได้ไหม เอา trash นี่ไง trash ที่แปลว่าขยะนี่ไง ไม่อยากทิ้ง เออโจโนจินี่ทิ้งไม่ได้ <laughs> โทริเกะยังเลเวลสองอยู่ก็ยัง ก็ยังได้อยู่ เก็บเก็บเอาไว้อยู่ก็ได้เนาะ หนอนหนอนทิ้งไปนะ โทริเกะเลเวลหนึ่งทิ้งไป โทริกันเลเวลสองนะ เอาแล้วก็จะเหลือแต่เลเวลสี่เลเวลห้าเลเวลหกนะ เอ๊ะแต่จริงๆตามเนื้อเรื่องเกมนี้เนี่ย Monster Capsule มันมีเลเวลสูงสุดแค่เลเวลห้าเองไม่ใช่เหรอ อ่ะเดี๋ยวพี่เข้มจะเล่นให้ดูนะ part นี้เราก็จะฟาร์ม จะสู้ให้หมดทั้งชั้นนี่แหละ เพื่อเอา Star Star Chip นะมาหยอดกระปุก หยอดตู้ นี่เราต้องเอา Star Chip มาหยอดตู้ ไม่ใช่แค่หยอดตู้ธรรมดานะ เราต้องหยอด หยอดไปที่ประตูด้วยนะ เพื่อไขประตูไปสู่ Dark Master ชั้นต่อไป มันให้ อี เอ็กซ์ พี แค่สองอะ <laughs> ไม่ ไม่ไหวนะแบบนี้ <laughs> ดูนี่มีใครให้สู้บ้าง ไอ้นี่หน้าคุ้นๆนะมันเหมือนเราเราเจอมาในชั้นหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม ฉันน่ะเห็นนะ เห็นอนาคตของนาย นายน่ะโดนจัดการนะ โดยแมลงปีศาจ เข้ามา แพ้แพ้ อย่างนี้ต้องมา มา มาแช่งให้เราแพ้อย่างนี้ต้องตบปาก <laughs> ไม่ได้นะ มันมาทำนิสงนิสัยนะ อืม อย่างนี้ต้องตีเห็นไหม พี่เข้มจำตัวศัตรูได้มันตีเฉียงเฉียงจำได้เลย เออ มัน มันจะตีเฉียงเฉียงใช่ไหม อ้าว ทำไมมันตีรอบตัว พี่เข้มจำได้ว่ามันตีเฉียงเฉียงนะ อันนี้ตีรอบตัวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไงตัวนี้มันตีเฉียงเฉียงเนี่ย ทำไมอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เอออย่างนี้ต้องตีมัน ควรตีนี่นัก นี่ อืม อ่ะนั่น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 อย่าหนีอย่าหนี หนีไปไหน เออ หนีอย่างนี้ไม่ดีไม่ดีนะ เฮ้ยมันตีมันตีพี่เข้ม ว้าย ว้ายมันตีทีละสิบเอ็ด อย่ามาอุ้ย อุ้ยมันหลบได้ เฮ้ย เฮ้ยมันตี มันตีไกลเข้ามา อืมเป็นไงสิบสาม มันใช้ skill Giant Swing อ่าโดนตัวเองเห็นไหมนี่ทำเวรทำกรรมเอาไว้ ตามเนื้อเรื่องเนี่ยตัวเนี้ยที่เราสู้กับมันอยู่เนี่ย ก็คือ ก็คือ มันเป็นตัวร้ายในในในการ์ตูนยูกินะพี่เข้มจำได้ คือพี่เข้มมีความสงสัยอย่างหนึ่งอะเพื่อนๆลองย้อนกลับไปอ่านยูกิตั้งแต่ ตั้งแต่ part แรกๆอะ ไม่รู้เพื่อนๆจะสงสัยเหมือนพี่เข้มหรือเปล่าพี่เข้มมาสงสัยมากเลย คือเพื่อนยูกิมีใครปกติบ้าง <laughs> เฮ้ยมันตีมันตี เฮ้ยมัน มันมันตีเดี๋ยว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  อุ้ยเลือดเลือดเหลือสิบเจ็ดหลบก่อน หลบก่อน ไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ต้องหลบก่อน สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมด้วยนะเมื่อกี้พี่เข้มเห็นเอ พี่เข้มก็ไม่ปกตินะพี่เข้มปกติพี่เข้มเป็นคนไร้เดียงสา นะนี่ไงเมื่อกี้พี่เข้มเห็นเอนี่เขาแบบ โยนคนดูมา พี่เข้มได้รับความอนุสงส์อานิสงส์อนุเคราะห์จากพี่เอมาหลายรอบวันนี้เห็นไหมติด critical เลยมาว่าพี่พี่เข้มไม่ปกตินี่ไม่ได้นะ critical hit เลยเห็นไหม ลืมเลยจะพูดอะไรอ๋อได้รับอานิสงส์พี่เอเขาโยนคนดูมาให้ดูหลายรอบแล้วนี่ต้องขอบคุณมากจริงๆเพราะว่า อันเนี้ยพูดตรงๆเลยยังทำไม่เป็นเลยเรากะจะโยนคนดูไปให้เอบ้างแต่ว่า ไม่เคย ไม่เคยทำเป็นนะ เอาไว้เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะเลือกตอบแทนด้วยวิธีอื่นนะ นี่เราอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh นะ พี่เข้มรู้สึกว่าเพื่อนของยูกิแต่ละคนไม่ปกติทั้งนั้นเลย มันมันมีอยู่ part หนึ่งนะที่ เอาเอาไคบะ เอาง่ายๆเนี่ยไคบะทุกคนต้องรู้จัก ไคบะเนี่ย มาถึงเนี่ยก็ฉีกการ์ดชาวบ้าน ลักพาตัวยูกินะ ลักพาตัวคุณปู่ เออเอาพาตัวคุณปู่ไป เพื่อบังคับให้ยูกิมาเล่นการ์ดด้วย คือชีวิตคนเรานี่มันขาดเพื่อนเล่นขนาดที่ว่าต้อง <laughs> ต้องต้องบังคับคนให้แบบว่ามา เออเขาเรียกว่ามามาเล่นการ์ดด้วยเนี่ย คือชีวิตมันขาดเพื่อนขนาดไหนอะต้องลักพาคนอื่นมาเพื่อเอามาเป็นตัวประกันให้ยูกิมาเล่นการ์ดด้วยเนี่ยพี่คิดว่ามันไม่ปกตินะ มันมันไม่ใช่แค่นั้นนะ ตัวละครเมื่อกี้ที่เราสู้อยู่นะ แอบชอบอันสึไม่รู้จะทำยังไงก็เลยปลอมตัวเป็นหมอดู และและสิ่งที่มันทำก็คือเขียนคำทำนายเวอร์เวอร์เอาไว้นะ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอันสึต้องมาเป็นเมียมัน <laughs> ไม่จบแค่นั้นนะ เอาเพื่อนซีโจโนอุจิ ตัวรังแกยูกิเลยตั้งแต่ part แรกเลย ด้วยเหตุผลที่ว่าหมั่นไส้ดูอ่อนแอเกินไปนะ เอาตัวต่อพันปีไปโยนทิ้งน้ำนะ <laughs> ตัวละครนี้ก็เหมือนกันนะในเกม ดักตบเรา อันนี้ก็ดักตบเราอีกมันไม่ได้ถามเลยว่าจะสู้ไหม มันเดินมาชนมันปุ๊บมันท้าสู้เลย แล้วมันโกงด้วยไอเนี่ย เนี่ยไอตัวเนี้ยมันยิงรอบกระดาน เออ มันมันยิงรอบกระดาน โอเชียนทอร์นาโดมันยิงรอบกระดาน เออ นี่ เดี๋ยวโดนไฟ โดนไฟ สิบห้าเห็นไหมเฮ้ยมันยิงอะไรอ่ะ อ๋อ มันยิงสายฟ้า เอ้ย มันยิงสายฟ้าใส่เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อนดีกว่า ทำไมมันยิงแรงอ่ะ เอ้ย ทำไมมันยิงแรงอ่ะ เอาชิบหายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์เอาตีตัวเอง เออเนี่ย ไป โดนไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบก่อน หลบก่อน เอ๊ะ เราไม่ต้องหลบแล้วมั้ง มันยิง มันยิงโดนตรงไหนเนี่ย อ๋อ มันโดนตรงนี้ มันโดนตรงนี้ หลบก่อนอย่างน้อย อย่างน้อยต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะ เอาโดนตัวนู้นอีก เอาชิบหายมันติดฟิลทะเลด้วย โอ้ยโดนทีละหนึ่ง โอ้ไม่เป็นไร อันนี้แทงไปนะ มาเอา เราเอาตัวนี้ บุกเข้าไป ในขณะที่เกม Play วันก็มียูกิแคปซูล ในภาค Game Boy Color เนี่ยก็มีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Game Boy Color นะครับ ก็จะไม่เหมือนใน Play วันเลยนะครับ มันจะมีความเป็น อาร์ พี จี มากกว่าในในตัวเกมนี้นะ เดี๋ยวเราแอบขึ้นไปยิงมัน มันเดินมันเดินตัวนั้นอยู่ เดี๋ยวขอส่อง ขอส่องระยะโจมตีไอ้นี่ดิ โอ้ยนี่มันตีแบบตีรอบๆว่ะ ถ้ามันเดินลงมานี่โดนดอกไม้เรานะเนี่ย ใช่ไหม ไม่เป็นไรเราแอบแอบหลอยมันแอบหลอยมัน หลบหลบไหมหลบโอ้ยมันมันตี มันตีด้วย Ocean Tornado โดนทั่วกระดาน โอ้ critical hit ด้วย เดี๋ยวนะดอกไม้พี่เข้มจะพังเนี่ย พังไปแล้วเนี่ย โอ้ เดี๋ยวก่อน แบบนี้ไม่ดีแล้วนะ คือเกมนี้อย่างที่พี่เข้มบอก ถ้าตัวละครไหนของเราตาย ตัวละครนั้นคือมันก็จะหายไปเลย เราต้องไปซื้อใหม่เท่านั้น มันทำดอกไม้พี่เข้มตาย พี่เข้มต้องไปซื้อดอกไม้ใหม่มานะ ไม่ได้นะแบบนี้ ดอกไม้เราหายไปเลยนะ ก็คือมันมันโกง ไม่ใช่ว่ามันโกง พอสมควร เดี๋ยวแมงกะพรุนนี่ไม่แค่หมั่นไส้เอามันดิ แล้ว ตัวมังกรปีกพี่เข้มนี่โหดที่สุดในทีมแล้ว แต่เดินเนี่ยเดินลำบากมากเพื่อนๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันประชิดตัวไม่ได้ มันยิงไกล เนี่ย มันยิงไกล จัดการเยลลี่ฟิชไปอีกตัวหนึ่ง ไปเดี๋ยวตัวนี้ต้องไปชิดตัวมัน โอ้โห Ocean Tornado เมื่อกี้มันตีเราติดขีดไปแล้ว มันมันโกงไปเปล่าเนี่ย แม้ว่า damage มันจะดูน้อยแต่ว่าเลือดเราก็ไม่เยอะนะ ที่สำคัญคือถ้ามันแบบ เออ มันยังเดินแบบเดินไปเดินมาอย่างนี้ โอ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่ยิงถึง ไปเลยมังกรปีกของเรา ตีประสาน มันจะมีระบบตีประสานด้วย แต่จริงๆจะเรียกว่าระบบตีประสานก็ไม่ถูกต้อง เพื่อนๆสังเกตไหม ตัวละครเจ้าอิมเนี่ย นี่ไง มันจะตีสามช่องตรงนี้ใช่ไหม เออ มันแสดงว่ามันตีไอ้นี่ถึงใช่ไหม แต่พี่เข้มไม่ได้ใช้มันตี พี่เข้มเอาไดโนเสาร์วิงเนี่ยมา นี่ อย่างนี้ มาตีมันจะเลยได้แบบตีประสานนะ แต่จริงๆจะเรียกว่าตีประสานก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น attack ของตัวตัวเดียว แต่ว่าเพียงแต่ว่า attack มันจะเพิ่มขึ้นเท่านั้นเอง มันทำ monster พี่เข้มพังไปตัวหนึ่งว่ะ โอ้ เดี๋ยว ต้องไปสุ่มใหม่ มาสิ ตัวอะไรจะออกมาจากกระป๋อง เนี่ย อันนี้เขาเรียก ฮอนอิม ฮอนอิมไม่เอา ไม่ดี เฮดซักเกอร์ เฮดซักเกอร์มีแล้ว ไม่เอา ไม่ดี เอาตัวดีๆดิ ดีๆ อุ้ย โลกดอ โลกดอตัวอะไรอ่ะ ไม่เคยเห็นมาก่อน เอาไหนอะโลกดอ นี่ไง โลกดอ Shining Chaos ตัวอะไรอ่ะ โอโจมตีแปลกๆเนี่ย นี่มันโจมตี โจมตีไกล โจมตีเป็นเวทอีกแล้ว พี่เข้มมีตัวตีไกลอย่างไดโนเสาร์วิงอยู่แล้วนะ แต่ว่า เอ่อ อืม ทำไมทีมเรามีแต่ตัว ตัวแปลก พี่เข้ม พี่เข้มเอาวิงดากอนเนี่ยเข้าทีมดีกว่า นะ ถ้าจะเอาตัวอะไรเข้าทีม ขอเป็นวิงดากอนดีไหม เอาอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจ เคลติกาด ผมพลังโจมตีมันไม่ได้ว่ะ เฮดซักเกอร์ นี่ไงมังกรปีก พี่เข้มเอาเข้าทีมแล้วกันนะ เอามาอยู่ตรงนี้ โอเคไหม โอ้ตรงนี้เป็นมังกรสองตัวเลยว่ะ Attribute ของเราคือ Mountain สินะ ดูคนนี้สิ Make sure you have enough before you enter อ๋อมันบอกว่าเราชนะไม่ได้หรอก นายนี่ต้องฟาร์มให้ดีจนกว่านายจะเข้าไปอะไรประมาณเนี้ยนะ เกมมึงยากซะขนาดนี้ คือเกมสมัยก่อนมันจะเน้น grinding นะ เพราะว่าตัวตัวตลับ ตัวตลับอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้มี เขาเรียกว่า มันมันไม่ได้มีความจุที่เยอะ มันก็จะให้ผู้เล่นอย่างเราเนี่ยเล่นวนไปวนมาซ้ำๆนะ ก็เป็นการ grinding ในยุคก่อน เท่านั้นเอง เฮ้ยมังกรปีกของเราเลี้ยวไปตีมันได้แล้วมั้งเนี่ย เออ นี่ นี่ตีประสาน โอ้ชนะอยู่ พี่เข้มว่าในชั้นเนี้ยไอเนี้ยโหดสุด แต่มันดักตีเรานะ มาดูเพื่อนยูกิแต่ละคนนะ อันนี้เป็นตัวละครประกอบ Did you know นายรู้ไหมว่านายนะสามารถเพิ่มระดับ skill ของ monster โดยใช้ เอส เค แอล Capsule รู้เปล่า สู้ไหม สู้สู้ บอกข้อมูลเสร็จปุ๊บท้าสู้นะ โอเค ตัวละครในเกมนี้น่ารักดี อ่า มาอย่างนี้เสร็จ โจมตีโดนพอดี ไปเลยใช้ไฟบอล มังกรปีก เผามัน ไม่เบาจังอ่ะ เออมันมา มันมา อืม ไฟบอล อืม โอเคชนะแล้ว เนี่ยได้ อี เอ็กซ์ พี ทีละสองแล้วเมื่อไหร่ชาติไหนจะ level up นี่นี่นี่ดูดูดู อันนี้น่าจะเป็นตัวละครสำคัญนะ เพราะมันมีรูปให้ดู แต่พี่เข้มจำไม่ได้แล้วว่าตัวละครเนี้ย มันอยู่ตรงไหนของเนื้อเรื่องยูกินะ เฮ้ย แกนะอยากได้ยินฉันร้องเพลงแทบบ้าเลยใช่ไหมฮะ เอาละมาเริ่มกันเถอะ อ่ะสู้สู้อ่ะ นี่เหมือนถ้าจำไม่ผิดนี่พี่เข้มน่าจะ น่าจะเล่นไปบ้างแล้วนิดหน่อยนะเพื่อนๆนะ เพราะจำได้ว่ารอบแรกที่พี่เข้มคุยกับมันอ่ะ มันไม่ได้พูดแบบนี้นะ มันเหมือนว่ามันอยากเอาเราไปแสดงโชว์หรืออะไรสักอย่างอะพี่เข้มจำได้ พี่เข้มถึงได้ถามไงว่าเพื่อนยูกิแต่ละคนเนี่ย มีใครปกติบ้าง <laughs> เฮ้ยเราตีแรงอยู่เราตีแรงอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยนี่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 ตีโดนพอดี ตีไกลนะแต่ตีโดนนะ เนี่ยพังไปอีกคน อะไรกันนี่ไม่นับนะโธ่ เออเหมือนพี่เข้มฟาร์มไปแล้วรอบนึงจำได้ว่าครั้งแรกที่คุยกับมันนะมันไม่ได้พูดแบบนี้นะ เหมือนมันจะเอาเราไปโชว์อะไรสักอย่างแล้วมันจะดู จะดูยูกิโชว์คือแบบ เพื่อนยูกิแต่ละคนก็ไม่เบา เออจะบอกว่ามดตัวนั้นเราเคยมีนะ ตายไปแล้ว <laughs> ตายไปแล้วเพราะว่า เออ มัน นี่ตีประสานได้ตีมันเลย อุ้ย critical hit ด้วยอืมเก่งนะเนี่ย เก่งนะเนี่ยมังกรปีกของเรา เฮ้ยมัน มันหลบมันหลบ ตีได้แล้วตีมัน โอ้หลบได้ อันนี้คือการทอยได้เลขที่สูงอ่ะจะไม่ดีนะ คือเราต้องทอยให้ใกล้ได้เลขศูนย์ที่สุดอ่ะถึงจะดีนะครับ ยิ่งทอยได้น้อยเนี่ย หลักหน่วยอ่ะมันจะติด critical hit เลยด้วยซ้ำอ่ะ ก็เป็นอะไรที่แบบ เออเป็นระบบของเกมที่มีการทอยเต๋าเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไงน่าเล่นไหมเพื่อนๆเกมนี้ เดี๋ยว ถอยมาก่อน อืม เฮ้ย มันหลบได้เมื่อกี้เนี่ย นั่นไงมันหลบได้ โอ้มดนี่ร้ายว่ะมดตัวน้อยตัวนิด มดมีฤทธิ์น่าดู เดี๋ยวก่อนเถอะมดอะเดี๋ยวก่อนเถอะ มา เอาตัวนี้ตามตามไม่เลิกนะ เว้ยเรารับพลังโจมตีมาได้เยอะไหมเนี่ย เลือดเหลือสิบเจ็ดเดี๋ยวรีบตีรีบตี มังกรปีกของเรา ตีได้อยู่แล้ว ใช่ไหม ได้อยู่เห็นไหม เนี่ยตัวมันยังโหดเลยให้ ห้า อี เอ็กซ์ พี จะบ้าตาย นี่ก็คือเพื่อนยูกิอีกคนนึงนะ จำได้ว่าตามเนื้อเรื่องไอ้นี่มันท้ายูกิสู้นะแล้วก็ขังยูกิไว้ในไห เออ ไหสูบวิญญาณเลยเนี่ย อย่าไปยอมไอ้นี่มัน ตาม โอ้ยเราได้ฟิลจากสนาม นี่ โจมตีจากบนเขาไปเลยเป็นไงดีไหม ตีมันอีก พี่เชื่อว่ามังกรตัวนั้นอะที่ได้มาใหม่อะน่าจะโหด เพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยออก อ่าตีไป เป็นไงตี ทอยได้ศูนย์หนึ่งติด critical hit เห็นไหม ต่อไปก็เหลือตีแมงสาบของมัน เชื่อว่าพี่เข้มเอามังกรบุกดีกว่าอย่างนี้ อ้าวหนีหนี หนีทำไม หนีทำไม ป่ะตี อ่า โอ้ยตีตรงนี้โดนสองตัว ตี แน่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 หนีหนีหนี อันนี้ตัวแมงสาบใช่ไหมพี่ พี่ก็รู้สึกว่านี่มันตัวแมงสาบชัดๆเลยอ่ะ อ่ะอย่างนี้ ขยับมาแต้มนี้โดนสองตัว เออ มันเป็นแมงสาบจริงๆ ชื่อตัวละคร ชื่อไอตัวแคปซูลเมื่อกี้มันคือโกคิบุเระนะ มันน่าจะมาจากคำว่าโกคิบุริ ภาษาญี่ปุ่นอะแปลว่าแมงสาบอะ เอาละไหนๆเราได้ Starship มาแล้วใช่ไหมเราก็มาเปิดห้อง ต้องการแปดต้องการเจ็ดต้องการหก ต้องการห้า ต้องการสี่ ต้องการอีกสามต้องการอีกสอง ต้องการอีกหนึ่งใส่ลงไปให้หมด unlock แล้ว เปิดเข้าไปเลยไหม โอเคเพื่อนๆ เรามาถึงห้อง Dark Master แล้วนะ แต่ว่าพี่เข้มเนี่ย อยากกลับไปฟาร์มก่อน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะ รับชมรับฟังนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆของช่องนะ เดี๋ยวพี่เข้มจะกลับมาเพราะวันนี้มันวันเสาร์แล้วนะ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีด้วยครับ เดี๋ยวจะกลับมาแน่นอนวันนี้คง stream หลายๆรอบหน่อยนะ